สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไพศาลเผยเรื่องราวพระมหาไพรวัลย์นาคหลวงรูปสุดท้ายในรัชกาลที่ 9 นายไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าพระมหาไพรวัลย์นาคหลวงรูปสุดท้ายในรัชกาลที่ 9 1 เมื่อวานนี้พระมหาสมปองและพระมหาไพรวัลย์มาเยี่ยมได้สนทนากันเกี่ยวกับลีลาการสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนตามสถานการณ์และอัจฉาสัยผู้ฟังจากนั้นก็จะทรงดึงเข้ามายังพุทธธรรมและแสดงอริยสัจและได้มอบหนังสือศาสดาปฏิภาณซึ่งท่านบุตรขันธวิทย์อดีตประธานสภากรรมการสำนักธรรมนิติซึ่งเป็นสหายในธรรมของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรได้แต่งขึ้นเมื่อ50ปีก่อนเป็นเรื่องวิธีและลีลาตรัสสอนของพระพุทธเจ้าให้ท่านรับไปพิจารณาศึกษา 2 พระมหาไพรวัลย์เล่าให้ฟังว่าท่านเป็นลูกชาวบ้านยากจนไม่มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนจึงได้อาศัยร่มเงาพระพุทธศาสนาบวชเป็นสามเณรตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างจริงจังครั้นถึงเกณฑ์สอบนักธรรมและเรียนธรรมท่านก็สอบได้นักธรรมเอกรวดเดียวและสอบรวดเดียวได้เปรียญธรรม9ประโยคตั้งแต่ยังเป็นสามเณร 3 เมื่อท่านสำเร็จเปรียญธรรม9ประโยคตั้งแต่เป็นสามเณรก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รับเป็นนาคหลวงและเป็นเจ้าภาพอุปสมบทที่วัดพระแก้วท่านเป็นลูกชาวบ้านยากจนไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้รับพระมหากรุณาธิคุณอนุเคราะห์เป็นเจ้าภาพงานบวชเป็นนาคหลวงในขณะที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงประชวรในการนั้นท่านก็ได้รับธุระประกาศพระพุทธศาสนานับเป็นนาคหลวงรูปสุดท้ายในรัชกาลที่ 9 ท่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและซาบซึ้งใจที่สุดในชีวิตและตั้งใจสนองพระเดชพระคุณตามที่ทรงอาราธนาเสร็จการแล้วทรงโปรดให้รถยนต์หลวงเชิญเครื่องอัฐบริขารที่ทรงพระราชทานและรับพระมหาไพรวัลย์ไปส่งถึงวัดพระมหาบอกว่าในการเทศนาของท่านบางครั้งท่านก็ติเตียนการสร้างกรรมทำชั่วของนักการเมืองผู้มีอำนาจแต่ท่านยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พระมหาบอกว่าบ้านเมืองทุกวันนี้มีความแตกแยกอย่างมากโดยเฉพาะคนต่างวัยพูดจากันไม่รู้เรื่องเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องพูดจากันให้เข้าใจโดยอาศัยหลักพุทธธรรมและชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จึงนำความมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นที่ตั้งแห่งความสามัคคีปรองดองภายในชาติท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ